จ้า เรือนำเที่ยวกำลังจะออกแล้ว ท่านใดมีตั๋วโดยสารรีบก้าวขึ้นมา ระวังตกน้ำตกท่ากันด้วยนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่เมืองสมุทรปราการ เมืองหน้าด่านปากแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีความสำคัญมานับแต่อดีต ปัจจุบันที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหน้าด่านทางเศรษฐกิจที่สำคัญ เพราะเป็นทั้งแหล่งอุตสาหกรรมที่ครบครัน และเป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมเชิงนิเวศด้วย
แปะลงไปนะ
ดูสิ ยังมีต้นไม้ล้อมรอบอยู่เต็มไปหมด เชื่อไหมครับว่าที่นี่นะยังมีพื้นที่สีเขียวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศมากมาย จนได้ชื่อว่าเป็นปอดของกรุงเทพ สังเกตไหมครับว่าที่นี่มีเรือสินค้าวิ่งเข้าออกอยู่ตลอด และพอแหงนมองฟ้าก็ยังมีเครื่องบินบินผ่านไปมา ก็อย่างว่าแหละครับทำเลดีขนาดนี้ที่นี่จึงกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศเลยล่ะครับ
ยังไม่จบเลยนะ
อีกสักพักเรือของเราก็จะจอดแวะให้ทุกท่านได้ชมความยิ่งใหญ่ของป้อมพระจุลจอมเกล้า ป้อมปราการสำคัญในรัชกาลที่ 5 ท่านทรงมีพระราชดำริให้สร้างไว้เพื่อป้องกันศัตรูมารุกรานแผ่นดิน เอ๊ะทำไมจู่ๆฟ้ามืดเชียวพายุเข้าเหรอเนี่ย เอ๊ะ นี่มันเรือรบของไทยกับฝรั่งเศสนี่ สงสัยพวกเราจะย้อนเวลามาอยู่ในเหตุการณ์รศ112ซะแล้ว ในตอนนั้นฝรั่งเศสได้เข้ามารุกรานเราด้วยปัญหาความขัดแย้งกันเรื่องดินแดน และป้อมพระจุลจอมเกล้านี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นปราการอย่างสุดกำลัง แต่ก็ยังไม่อาจต้านทานกำลังของฝรั่งเศสไหว นั่นระวังนะสงทุกคนหลบกระสุนแล้ว เอ๊ะ เสียงเงียบไปแล้ว ทุกคนปลอดภัยดีนะครับ แล้วนี่มันเสียงอะไรเนี่ย โอ้โห ดูจากป้อมปราการที่เรียงรายอยู่สองฝั่งแม่น้ำนี้แล้ว ไม่ผิดแน่ เราได้หลงเข้ามาอยู่ในช่วงของการสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์และเมืองสมุทรปราการ สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ชัวร์เลย ก็เพราะจำนวนป้อมที่มากมายนี่แหละ ที่ทำให้ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลที่สำคัญในอดีต นั่นข้างหน้า เหมือนจะมีเรือใหญ่แล่นเข้ามา เฮ้ย เรือสำเภามาได้ยังไงเนี่ย จะชนอยู่แล้ว ลูกพี่หักหลบแล้ว นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย พวกเราย้อนเวลามาอีกแล้วเหรอ ดูสิ ชาวต่างชาติเดินกันขวักไขว่เลย แถมแต่งตัวกันโบราณเชียว ว่ากันว่าในอดีตสมัยอยุธยา เคยมีเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมที่เป็นคลังสินค้าของชาวฮอลันดา ตั้งอยู่ใกล้ๆ กับปากน้ำสมุทรปราการด้วยนะ ไหนๆ ก็มาถึงที่แล้ว พวกเราลองลงไปสำรวจกันดีไหมครับ เอาละ เรือจอดเข้าท่าแล้ว ไปกันเลย
ทางฝรั่งเศสใกล้เข้ามาแล้ว พวกเราต้องเตรียมกำลังพลและอาวุธให้พร้อม แต่ก็ยังเบาใจได้เปลาะหนึ่ง เพราะสันดอนปากแม่น้ำคงทำให้เรือแล่นผ่านเข้ามาได้ยาก ทางทหารของเราได้วางตอร์ปิโดไว้ตามจุดต่างๆ ของแม่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับท่าน
Excellent. Excellent.
ยังไงก็ตาม เราจะส่งคนเข้าไปเจรจาก่อน
เพราะทางโน้นเนี่ยอาจจะยังไม่ตัดสินใจที่จะบุกเข้ามา สถานการณ์เราจะได้ไม่บานปลาย
You prepare the cannons.
Let's go.
ผู้บัญชาการกองเรือฝรั่งเศสภาคตะวันออกไกล ได้สั่งให้เรือรบแองกองสตองและเรือโกแมนมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไปสมทบกับเรือลูแตงเพื่อกดดันฝ่ายไทย โดยมีเรือนำร่องเยเบเซ ซึ่งเป็นเรือสินค้าที่มีความคุ้นเคยกับร่องน้ำไทย นำขบวนเข้ามาในกรณีที่เจ้าหน้าที่นำร่องฝ่ายไทยไม่ยอมทำหน้าที่นำ แม้ความเป็นสันดอนจะทำหน้าที่ป้องกันข้าศึกด้วยตัวเองได้ แต่ฝรั่งเศสที่มีการเตรียมการมาอย่างดี ทั้งการส่งเรือเล็กตรวจสอบอย่างความลึกของน้ำ และเลือกบุกในเวลาย่ำเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่น้ำขึ้นอย่างเต็มที่ ให้แน่ใจว่าเรือรบทั้งสองจะไม่ติดสันดอน เมื่อเรือทั้งสามลำแล่นมาถึงบริเวณนอกสันดอน เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้ขึ้นไปบนเรือแองกองสตองเพื่อห้ามปรามไม่ให้เดินทางเข้าน่านน้ำไทย ผู้การเรือฝ่ายฝรั่งเศสไม่ฟังคำสั่ง ฝ่ายไทยจึงให้สัญญาณเตรียมพร้อม เรือรบฝรั่งเศสยังคงเดินหน้าบุกเข้ามา เมื่อมาถึงทุ่งดำอันเป็นจุดเลี้ยวของร่องน้ำ กองกำลังฝั่งป้อมพระจุลได้ยิงกระสุนดินเปล่าเกินไปสองนัด เรือรบฝรั่งเศสยังคงแล่นเข้ามา ทางฝั่งป้อมพระจุลจึงยิงนัดที่สามและสี่ไปตกที่หน้าเรือรบ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้แล้ว ทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากยิงต่อสู้กัน ฝ่ายเรือรบฝรั่งเศสให้สัญญาณประจำสถานีรบ ป้อมพระจุลทำ การยิงต่อสู้ด้วยปืนเสือหมอบที่มีทุกกระบอก เรือนำร่องของฝรั่งเศสโดนยิงหนึ่งนัด และเรือแองกองสตองโดนยิงอีกหนึ่งนัด แต่ถึงกระนั้นฝรั่งเศสก็ยังคงเดินหน้าบุกอย่างไม่หยุดยั้งใช้อาวุธประจำเรือยิงตอบโต้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งผ่านเข้ามาในองศาที่ป้อมพระจุลหมดมุมยิง จึงเป็นหน้าที่กระบวนเรือรบของไทยทำการรบต่อ เรือมกุฎราชกุมาร และเรือมูรธาวสิกสวัสดิ์เปิดฉากยิงกับเรือรบทั้งสองของฝรั่งเศส แต่ต้านทานอาวุธที่ทันสมัยกว่าของฝ่ายฝรั่งเศสไม่ไหว เรือหันหักศัตรูยิงไปได้เพียงสองนัดเท่านั้น โดนเรือเยเบเซไปเกยตื้นที่บริเวณแหลมดำพุราย ด้านเรือนฤเบศรมนตรี และเรือทูลกระหม่อมยิงปืนทองเหลืองไปที่เรือโกแมนในระยะประชิด ถูกทหารฝรั่งเศสตายสองนาย ส่วนเรือทูลกระหม่อมถูกยิงหนึ่งนัด เรือรบทั้งสองผ่านเข้ามาจนถึงป้อมผีเสื้อสมุทร แต่ในเวลาค่ำเช่นนี้จึงได้รับคำสั่งไม่ให้ยิง แม้การเตรียมพื้นที่ปากน้ำแห่งนี้ให้เป็นปราการที่แข็งแกร่งรอบด้าน ก็ไม่อาจต้านทานกองกำลังของฝรั่งเศสที่มีอาวุธที่ทันสมัยกว่าและตระเตรียมการมาอย่างดี เรือรบทั้งสองของฝรั่งเศสจึงลอยลำผ่านปราการด่านแรกเข้าสู่พระนคร ตามไปสมทบกับเรือลูแตงได้ในที่สุด
พอยืดเต็มที่เสร็จแล้วมันก็นั่งขัดสมาธิ
ผู้โดยสารที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวรบกวนจ่ายค่าโดยสารด้วยนะจ๊ะ คิดตามสถานีที่เดินทาง สถานีละ1เฟือง สมมุติว่าขึ้นจากศาลาแดงไปลงบ้านกล้วย ตกสถานี ก็ 2 เฟือง เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ เออกว่าจะถึงปลายทางก็อีกหลายสถานี กระผมก็อยากจะเล่าเรื่องสนุกๆ ของรถไฟสายนี้แก้เบื่อกันนิดหน่อย เมื่อกี้สังเกตเห็นหรือเปล่าจ๊ะ ว่ามีฝรั่งนายหนึ่งเดินออกมาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนรถไฟจะเคลื่อนขบวน รู้ไหมว่าเขาเป็นใคร มีใครอยากลองเดาไหมจ๊ะ ไม่มีเลยเหรอจ๊ะ อ่ะเฉลยเลยดีกว่า เขาชื่อว่ากรอชเชทีเอ เป็นอินทเนีย หรือว่านายช่างผู้ควบคุมรถไฟ อดีตเคยเป็นนายทหารคุมป้อมผีเสื้อสมุทรด้วยนา แกเป็นชาวเดนมาร์กชาติเดียวกับบริษัทที่ได้รับสัมปทานให้สร้างรถไฟสายนี้นั่นแหละ แกรับราชการที่เมืองไทยมาสักพัก ตอนนี้หน้าที่หลักของแกก็คือคอยขับเคลื่อนหัวรถจักรรถไฟสายปากน้ำ แล้วก็มีแขกอีกสองคนคอยขนฟืนใส่หัวรถจักร แล้วรู้กันหรือไม่จ๊ะ ว่ารถไฟสายนี้มีโบกี้สำหรับโดยสารและขนของรวมแล้วถึงหกโบกี้เชียว ถ้านับกันตามจริงแล้ว รถไฟสายปากน้ำนี้ ถือว่าเป็นรถไฟสายแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยเชียวนา แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนากิจการรถไฟไทยในเวลาต่อมา แต่ก่อนจะเปิดบริการสำหรับมวลชนชาวสมุทรปราการและพื้นที่ใกล้เคียง พวกเรารู้กันหรือไม่จ๊ะ ว่าช่วงเหตุการณ์ ร.ศ. 112 รถไฟขบวนนี้เคยใช้สำหรับสงครามมาก่อน โดยใช้สำหรับขนส่งกำลังพลและยุทธปัจจัยไปส่งที่ปากน้ำให้รวดเร็วขึ้น เพราะในขณะนั้นมหาอำนาจตะวันตก ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสได้แผ่อิทธิพลและมีท่าทีคุกคามต่อไทย โน่น พวกทหารและเชลยต่างก็โดยสารรถไฟสายนี้ แต่ไม่ได้นั่งสบายๆ เหมือนพวกเรานา พวกเขาถูกอัดแน่นมาในตอยอหรือตู้ใหญ่ที่ตอนนี้เราเอาไว้ส่งสินค้าด้านหลังโน่น พูดแล้วก็เศร้า คราวนั้นฝ่ายเราก็เสียหายเป็นโขง แต่เอาเถอะ ชีวิตก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป ก็เหมือนกับรถไฟสายปากน้ำนี้ ที่ถูกพัฒนาให้เป็นช่องทางการขนส่งสายใหม่ ที่ช่วยให้คุณภาพชีวิตชาวสมุทรปราการสะดวกยิ่งขึ้น สะดวกยังไงรู้ไหมจ๊ะ หันไปดูตู้ขนสินค้าด้านหลังอีกทีสิ ผลไม้เป็นกองๆ ที่ลุงหมายแกส่งมาขายให้กับชาวปากน้ำกับตลาดมหานาค มีทั้งลำไยเอย น้อยหน่าเอย เนี่ย ผมไปซื้อลำไยลุงแกมาโลนึงแล้ว ถ้าใครสนใจก็เดินไปซื้อกับลุงแกได้นะจ๊ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนยังไม่มีรถไฟ กว่าลุงหมายแกจะเข้าบางกอกไปตลาดผลไม้ได้ ต้องแจวเรือ ใช้เวลาโห แล้วเดี๋ยวพอขาล่องเข้าหัวลำโพง จะมีตาม้อยแกฝากอาหารทะเลจากตลาดหัวเกาะ ตลาดค้าส่งสัตว์ทะเลของปากน้ำ ส่งมาตั้งหลายโลน่ะ จะว่าไปตั้งแต่มีรถไฟสายนี้ ตาม้อยแกก็ส่งอาหารทะเลไปถึงบางกอกได้เร็วขึ้นแยะ ปลากุ้งหมึกก็ยังสดๆ อยู่เลย การเดินทาง การค้าขาย หรือการประมงของชาวสมุทรป ราการก็คล่องตัวคึกคักขึ้น เมืองปากน้ำของเราก็เลยกลายเป็นเมืองค้าขายที่เจริญเมืองหนึ่งเลยเชียว อย่างชาวมอญที่อยู่ตรงปากลัดเขาก็ใช้รถไฟสายนี้ขนฟืนเอาไปขายที่บางกอกด้วยนะ ทั้งคนไทย จีน มอญก็ได้อาศัยรถไฟสายนี้ทำมาหากิน เดินทางทั้งธุระและท่องเที่ยวสะดวกมากขึ้น เอ้า ยังเล่าไม่ทันจะหมดเลย ยังมีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับรถไฟสายนี้อีกมาก แต่ถึงสถานีปลายทางแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวลงกันได้แล้วนะจ๊ะ ไว้เจอกันอีกจะเล่าให้ฟังต่อ เดินทางต่อโดยปลอดภัย สวัสดีจ้า